เมื่อการกินข้าวคือการรักษาโรคที่ลึกล้ำที่สุด เรื่องเล่าของหมอและปริศนาแห่งชีวิต หมอครับ ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ รู้สึกเหมือนชีวิตมันว่างเปล่า กินอะไรก็ไม่อร่อย นอนก็ไม่หลับ เห็นคนอื่นหัวเราะก็งงว่าหัวเราะอะไร เสียงทุ้มต่ำของชายวัยกลางคนดังขึ้นในห้องตรวจเย็นเฉียบของโรงพยาบาลรัฐใจกลางกรุง ผมถอนหายใจเฮือก นี่ไม่ใช่คนไข้คนแรกในวันนี้ ที่มาพร้อมอาการชีวิตไม่ fulfill หรือหาความหมายไม่เจอ ตั้งแต่เช้าเจอมาแล้วสามราย รายหนึ่งถามว่าทำไมกระเพราไก่ไข่ดาวถึงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อีกรายบอกว่ากาแฟดำของเขาสีหม่นกว่าปกติ เหมือนจักรวาลกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง ในฐานะแพทย์ผมถูกฝึกมาให้วินิจฉัยโรคตามอาการทางกายภาพ แต่พอเจอเคสปรัชญาเช่นนี้ ผมก็อดคิดไม่ได้ว่า จริง ๆ แล้วคนไข้ต้องการยาหรือต้องการนักปรัชญาบำบัดกันแน่ หรือบางที ผมเองที่อาจจะต้องการมันซะเอง ความจริงคือต้องการกาแฟดำเข้มข้นอีกแก้วมากกว่า ผมนั่งมองคนไข้ตรงหน้า แววตาเลื่อนลอยของเขาทำให้ผมนึกถึงตัวเองเมื่อสัปดาห์ก่อน ตอนนั้นผมเพิ่งผ่านการอยู่เวรยาว 30 ชั่วโมง เวรในคือเวรบนหอผู้ป่วยอายุรกรรม ตกดึกมีอะไรก็จะต้องมาดูแล เวรนอกคือเวรห้องฉุกเฉินนั่นเอง สภาพเหมือนซอมบี้ที่เพิ่งรอดจากสงครามโลก พอถึงบ้านก็ล้มตัวลงนอนในที่สมองยังคงประมวลผลอาการคนไข้สลับกับรายการเรียลิตี้ที่ดูค้างไว้ คุณลองเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหมครับ ผมพยายามปรับน้ำเสียงให้ดูเป็นผู้ใหญ่และเข้าใจโลกที่สุด เท่าที่สมองที่พร่องคาเฟอีนจะทำได้ คนไข้ชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะถอนหายใจ ก็วันวันหนึ่งผมตื่นมาทำงาน กลับบ้าน กินข้าว นอน วนลูปอยู่แบบนี้ครับ ไม่ต่างจากหนูถีบจักรในกรงทองเลยครับคุณหมอ ผมสงสัยว่าเราเกิดมาทำไมกัน เพื่อแค่หายใจทิ้งไปวันๆ แล้วก็รอวันตายงั้นเหรอ ผมพยักหน้าหงึกๆ ไม่ใช่ว่าเห็นด้วยกับปรัชญาของเขา แต่เพราะเริ่มง่วงจริงจัง เข้าใจเลยครับ ผมว่านะ ปัญหาของคุณอาจจะซับซ้อนกว่าที่คิด แต่ก็ง่ายกว่าที่เห็น คนไข้เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แววตาเหมือนมีประกายความหวังริบหรี่ ยังไงครับหมอ คืออย่างนี้ครับ ผมเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ พยายามรวบรวมสติและปัญญาที่มีอยู่ เคยไหมครับ เวลาเราเหนื่อยมากๆ จนรู้สึกว่าชีวิตนี้ไร้แก่นสารสิ้นดี แต่พอได้กินข้าวไข่เจียวร้อนๆ ราดพริกน้ำปลาหน่อยนะ โอ้โห โลกนี้มันช่างสดใสขึ้นมาทันที เหมือนความหมายของชีวิตมันถูกปลดล็อกด้วยความกรอบนอกนุ่มในของไข่เจียว คนไข้กระพริบตาปริบๆ ไข่เจียว ใช่ครับ หรืออย่างเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้กับอะไรบางอย่าง พอได้ซดน้ำแกงส้มร้อนๆ เปรี้ยวเค็มเผ็ดครบรส ลิ้นเรารับรู้ถึงความซับซ้อนของชีวิตที่อยู่ในหม้อแกงนั้น แล้วเราก็คิดได้ว่า เฮ้ย ชีวิตมันก็เหมือนแกงส้มนี่แหละ มีหลายรสชาติปนกันไป ทันใดนั้น ความไร้สาระของชีวิตก็ดูมีสาระขึ้นมาทันที ผมมองหน้าคนไข้ เขาเริ่มยิ้มบางๆที่มุมปาก หรือเวลาที่เรากำลังจมดิ่งกับคำถามว่าเราเป็นใคร เรามาจากไหน แล้วเพื่อนร่วมงานเดินมาถามว่าเที่ยงนี้กินอะไรดี ทันใดนั้นคำถามปรัชญาโลกแตกก็ถูกแทนที่ด้วยคำถามที่สำคัญยิ่งกว่า ผัดกระเพราหรือข้าวผัดดี นี่แหละครับ คือการดำรงอยู่แบบไทยๆ ที่ซ่อนความหมายอันลึกซึ้งไว้ในจานอาหาร คนไข้หัวเราะพรืดออกมา หมอครับ นี่เป็นการรักษาแบบใหม่เหรอครับ ก็ไม่เชิงครับ ผมยักไหล่ แต่มันคือการค้นพบว่าบางครั้งความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ในหนังสือปรัชญาเล่มหนาๆ แต่อยู่ในหมูกรอบที่กำลังจะหมดจาน หรือในน้ำพริกกะปิที่หอมฉุย การกินไม่ใช่แค่การเติมพลังงานให้ร่างกาย แต่มันคือการเติมเต็มจิตวิญญาณ การกินคือการบอกกับจักรวาลว่า ฉันยังคงอยู่ตรงนี้ และฉันพร้อมที่จะลิ้มรสทุกสิ่งที่ชีวิตจะนำเสนอ ผมขยับตัวเข้ามาข้างหน้าเล็กน้อย ดังนั้นคุณคนไข้ครับ ผมขอแนะนำยาที่ทรงพลังที่สุดตอนนี้ คือข้าวแกงครับ คนไข้หัวเราะอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงหัวเราะที่สดใสกว่าเดิมมาก ข้าวแกง มันจะช่วยได้จริงหรอครับหมอ คิดดูสิครับ ในจานข้าวผัดไส้กรอกธรรมดาธรรมดาจานนี้ มันมีทั้งข้าว น้ำมัน ซอส ไส้กรอก และไข่ ทุกอย่างถูกนำรวมกัน ผัดคลุกเคล้าจนเป็นเนื้อเดียวกัน แม้จะดูเรียบง่าย แต่รสชาติก็ไม่ธรรมดา มันสอนให้เรารู้ว่าบางครั้ง ความสุขและความหมายของชีวิตก็เกิดจากการผสมผสานสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เข้าด้วยกันอย่างลงตัว คุณลองกลับไปวันนี้ แล้วลองสำรวจดูว่ามีอาหารจานไหนบ้างที่คุณเคยรัก เคยผูกพัน แล้วมันนำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้คุ้มค่าที่จะอยู่ต่อ ผมเชื่อว่าคุณจะเจอคำตอบที่อร่อยที่สุด คนไข้ลุกขึ้นยืน ใบหน้าเขามีรอยยิ้มอย่างที่ไม่เห็นตั้งแต่แรก ขอบคุณครับคุณหมอ ผมว่าผมเริ่มเข้าใจแล้ว เขาเดินออกมาจากห้องตรวจ ผมมองตามหลังเขา ก่อนจะหันกลับมามองจานข้าวผัดไส้กรอกตรงหน้า พลางคิดในใจว่า บางทีหน้าที่ของหมออย่างเรา ไม่ได้แค่รักษาโรคทางกาย แต่ยังต้องเยียวยาจิตใจที่หลอมทาง ด้วยปรัชญาที่แสนเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยรสชาติชีวิต แล้วบางทีความหมายของการเป็นหมอก็ไม่ได้ซับซ้อนไปกว่า การได้เห็นคนไข้ยิ้มได้ หลังจากกินข้าว ไข่เจียว หรือข้าวแกงจานโปรดของเขา แล้วคุณล่ะครับ อาหารจานโปรดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้ยังมีความหมายคืออะไร ลองแชร์มาคุยกันดูสิครับ เผื่อเราจะเจอความลับของจักรวาลในนั้น